สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่สถานที่ส่งของแล้วนะครับ รายการนี้นี่เขาเรียกว่า เต่ารวมพลังมหาลาภนะครับ ซึ่ง พูดง่ายๆว่ารวมเกจิชื่อดังนี่เอาว่า ปลุกเสกทั่วฟ้าแผ่นดินไทยเลยนะครับลักษณะนี้เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองรองนิกเกิลนะครับเดิมๆเลยนะ นี่ครับ ก็รอรับได้เลยนะครับคิดเร็วทำเร็วใจถึงพึ่งได้แล้วครับโอกาสไม่มีทางย้อนคืนกลับไปอีกแล้วนะครับผมมีมาหนึ่งรายการนะครับพระสวยนะครับไม่มีราคากลางนะผมบอกได้เลยนะ ตัวเลขที่ให้ไปนี่ซื้อได้นะ บางทีบางท่านก็อาจจะไปดูในนู้นในนี้นะครับแต่ว่าอย่างนี้ผมบอกได้เลยว่า เป็นพระที่มีอนาคตสดใสและก็เป็นพระที่ขอให้ประวัติการจัดสร้างชัดเจนและก็มีเกจิดังปลุกเสกคับคั่งและที่สำคัญนะครับแกะบล็อกได้สวยสดและงดงามอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะมีหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองปลุกเสกหลวงพ่อคุณนะครับปริสุทธโธปลุกเสกหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับหลวงพ่ออุตมะนะครับหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับแล้วก็เกจิชื่อดังนี่โอ้โห เอาว่าไปครับข้างเลยก็เลยได้ เขาเรียกว่าได้เรียกว่ารุ่นรวมพลังมหาลาภครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ บัดนี้ก็นะครับเปลี่ยนมือจากมือผมแล้วนะครับก็ไปอยู่กับนายตำรวจแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนๆนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเดี๋ยวผม อัดคลิปเสร็จผมไปจัดส่งให้ก็มีหลังไมค์มาหลายท่านนะครับ ก็ผมบอกได้เลยว่านะครับมีคนปิดไปแล้วนะครับมีคนปิดไปแล้วนะครับ เป็นพระสวยตัวเลขแบบนี้ซื้อได้เลยนะครับ พูดง่ายๆว่าตัวเลขแบบนี้นี่สามารถลงทุนซื้อได้เลยนะครับบางทีบางอย่างนี่ เขาเรียกว่าแขวนพระถูกโฉลกโชคมหาศาลนะครับผมบอกได้เลยนะครับ นี่อย่างนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะรุ่นนี้นะครับ ผมก็ได้มาหนึ่งรายการแหละครับก็ซื้อมาเบียดเลยนะเบียดราคาที่ออกเลยนะก็ไม่เป็นไรครับสมบัติผัดกันชมนะครับนี่อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แกะบล็อกได้สวยมากนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวรายการต่อไปผมไปส่งอะไรบ้างเดี๋ยวท่านดูนะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวผมส่งให้นะครับรายการนี้ผมขออนุญาตงดสอบถามเข้ามานะครับเพราะว่ามีลูกค้า ได้ปิดที่ไลฟ์สดไปแล้วนะครับ ท่านไหนอยากจะปิดรายการไหนก็เวลาผมไลฟ์สดนี่เข้าไปปิดได้เลยนะครับผมรับประกันแท้ทุกรายการนะยกเว้นเครื่องรางนะครับยกเว้นเครื่องรางนะครับอ่ะต่อไปจะเป็นรายการไหนอีกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับพี่ๆเพื่อนๆนี่มาแล้วมาแล้ว อย่างนี้นะครับเป็นพระคุณภาพเลยนะครับเป็นพระแก้วมรกตปีลึกนะครับ ทองแบบนี้นะครับเป็นทองโบราณทองปีหนึ่งกว่านะครับแบบนี้เลยนะท่านไหนที่ดูทองเก่งๆนะครับแบบนี้นะครับ และดูพุทธศิลป์เก่งๆก็จะสามารถแยกได้แล้วว่าสร้างเมื่อปีราวๆหนึ่งกว่าๆนะครับ พระแก้วมรกตนั้นเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของแผ่นดินไทยนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆช่างจะแกะได้ตามอกตามใจนะครับจะต้องเป็นช่างที่เอาว่า เก่งด้านพุทธศิลป์นะครับศิลปะงดงามมากผมก็เป็นคนอนุรักษ์พระนะอนุรักษ์พระนะแต่เจอที่สนามอะไรถ้าราคา ไม่สูงมากหรือว่าพอไปต่อได้ผมทราบประวัติการจัดสร้างนี่ผมซื้อนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่ว่าเข้ามาเล่นพระเพื่อหวังผลกำไรอย่างเดียวนะครับเราก็ต้องมีการอนุรักษ์พุทธศิลป์นะครับแล้วก็พูดง่ายๆว่ามีการนะครับ ชื่นชอบในพระเครื่องพุทธศิลป์นั้นๆด้วยเห็นไหมครับแบบนี้จะไปหาที่ไหนล่ะครับพระแก้วมรกตถ้าต่างชาติมานี่ชอบมากเลยนะผมบอกได้เลยนะครับเพราะว่าสวยสดและงดงามและที่สำคัญเป็นลักษณะทรงกลีบบัวนี้เอาว่าหานับองค์ได้เลยอะนะผมบอกได้เลยเพราะว่าผมไปเช็คดูในเน็ตในอะไรก็ไม่มีอะมีแต่สี่เหลี่ยมนะ ลักษณะนี้ออกที่นะครับเห็นไหมครับออกที่นี่ ลักษณะนี้ออกที่ น่าจะ รอบๆกรุงเทพมหานครนะครับเพราะว่า คือ ผมไม่ได้ใส่แว่นตามาด้วยแล้วผมอัดคลิปฉุกเฉินนะครับแต่ว่าอย่างนี้เป็นพระสร้างเมื่อปี251กว่าๆนะครับเจ้าของใหม่ก็ได้ไปก็ถือว่าโอเคเลยเป็นพระที่สวยมากนะโอเคนะครับท่านผู้ชมครับ หากชื่นชอบหรือว่าหากอยากสนับสนุนก็ เข้ามาดูคลิปก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับ และที่สำคัญท่านไหนอยากจะเมตตาสนับสนุนพระผมก็สามารถปิดในไลฟ์สดหรือว่าปิดที่ผมโพสต์หรือว่า ปิดที่ผมทำคลิปช่วงพระแท้ถาดแดงรับประกันยันลูกบวชก็ถือว่าสนับสนุน มือเล็กๆได้นะครับก็ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็กราบขอบพระคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เคารพรัก ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับขอให้ท่านและครอบครัว มีความสุขความเจริญมีความสุขมากๆนะครับ ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับกราบสวัสดีครับ